สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูเรื่องของ Solar Rooftop นะคะที่ภาครัฐเปิดให้ประชาชนทั่วไป ยื่นขอติดตั้ง Solar Rooftop ได้นะคะ จะหมดเขตกันก็คือ 30 มิถุนายนอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ คุณวีรพล เจรประดิษฐ์กุล กรรมการกำกับกิจการพลังงาน ย้ำถึงโครงการที่ภาครัฐ ประกาศรับซื้อไฟฟ้าจาก Solar Rooftop ประเภทบ้านพักอาศัย ขนาดกำลังการผลิตไม่เกิน 10 กิโลวัตต์ที่จะหมดเขตลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ โดยย้ำว่ารัฐจะรับซื้อไฟฟ้าในอัตรา 6 บาท 85 สตางค์ต่อหน่วย สัญญารับซื้อไฟฟ้ามีระยะเวลา 25 ปี หลังคาบ้านเรือนที่ประชาชนทั่วไปจะยื่นขอได้เนี่ยจะได้ในส่วนราคาเท่าไหร่คะ
6บาท85ต่อหน่วย เป็นเวลา 25 ปี คงที่เลยฮะอันนี้
หมายถึงว่าผลิตมาเท่าไหร่เนี่ยก็ขายคืนเข้าสู่ระบบได้รับซื้อคืนในอัตรา
6บาท85ต่อหน่วย เป็นเวลา 25 ปี
หลายๆคนมีข้อสงสัยค่ะว่าการลงทุนจะคุ้มค่าไหม จะลงทุนติดตั้ง Solar Rooftop ใช้ไฟเอง หรือว่าขายไฟคืนเข้ารัฐดี ระยะเวลาการคืนทุนเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงมีการตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะถ้าจะลงทุนติดตั้ง Solar Rooftop แล้วไม่อยากใช้เงินก้อน จะมีเงินผ่อนไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบกันค่ะ ขณะที่ภาคเอกชนอย่าง SPCG ร่วมกับธนาคารกรุงไทยทำโครงการสินเชื่อ Solar Roof ช่วยชาติ อัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้คนไทยสามารถผลิตไฟฟ้าขายคืนให้รัฐได้ โดยใช้เงินลงทุนไม่สูง SPCG เขาร่วมกับ Home Pro จัดสัมมนาให้ความรู้สมาชิก Home Pro นะคะในหัวข้อลงทุนหลักหมื่น ได้เงินล้าน SPR Solar Rooftop มีสมาชิก Home Pro นะคะให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ จัดสัมมนากัน 3 รอบนะคะ รอบละ 200 คน มีหลากหลายคำถามนะคะที่ผู้ลงทุนสนใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของระยะเวลาการคืนทุน ความคุ้มค่าในการติดตั้งนั่นเองค่ะ
นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็สนับสนุนให้แต่ละบ้านเนี่ยนะครับได้ใช้หลังคาบ้านตัวเองเนี่ยเป็นที่ผลิตพลังงานสะอาด คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ เราเลือกลูกค้า VIP แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับเป้าหมายก็คือว่ามีบ้านเป็นของตนเอง มีรายได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้หลังคาบ้านตัวเองเนี่ยนะครับขายไฟฟ้าให้กับรัฐบาลได้ นะเมื่อเราเลือกลูกค้ากลุ่มนี้มา เราก็สื่อสารไปหาลูกค้ากลุ่มนี้ แล้วบอกว่าเรามีโปรเจกต์เนี้ยนะครับเพื่อจะเข้ามาสัมมนา โดยที่มีจำนวนจำกัดนะครับก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีมาก ลูกค้าตอบรับเข้ามาร่วมสัมมนาเป็นจำนวนมาก มากกว่าที่เราคิดไว้นะซึ่งเรารับได้จำกัด โดยที่วันนี้เรารับได้ 600 ท่าน
ท่านผู้ชมคะลงทุนหลักหมื่นได้เงินล้านนะคะเดี๋ยวต้องขอสอบถามจากทาง CEO ของบริษัท SPCG จำกัดมหาชนนะคะดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดร.วันดีคะลงทุนหลักหมื่นได้เงินล้านมันเป็นไปได้จริงเหรอคะ
SPCG เนี่ยในฐานะผู้นำทางด้านของการพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทยและในประชาคมอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราเพิ่งเสร็จไปเมื่อหมาดๆนะคะ ปีที่ผ่านมานี้เองก็ครบทั้ง 36 โครงการก็ลงทุนไปกว่า 24,000 ล้านนะคะ จากการที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจโซลาร์ฟาร์มเราก็อยากจะย่อส่วนมาให้ประชาชนทุกคนได้ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่ SPCG เป็นนะคะ
จะลงทุนหลักหมื่นได้เงินล้านได้ยังไงคะ
เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยตกลงให้มีการสามารถกู้เงินเพื่อมาติดตั้ง solar roof ได้นะคะ เช่นถ้าในราคาของไซส์ L ซึ่งประมาณ 4.5 กิโลวัตต์เนี่ยลงทุนเพียง 70,000 บาทนะคะ ประมาณ 75,000 บาทเงินดาวน์นะคะ
ค่ะ
ที่เหลือ 80% เนี่ยก็คือไปผ่อนกับธนาคารกรุงไทยได้ถึง 8 ปี8 ปีนะคะ
ค่ะ
โดยเอาเงินรายได้จากการขายไฟที่ได้จากหลังคาบ้านไปเป็นเงินผ่อนให้ธนาคารนะคะ หลังจากนั้นปีที่ 9 ถึงปีที่ 25 คือ 17 ปีเนี่ยลูกค้าก็จะเป็นกำไรล้วนๆเลยนะคะ ก็คือเราก็เลยมีคอนเซปต์ที่ว่าวันนี้ด้วยเงินของท่านด้วยหลักหมื่นเนี่ย
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะสร้างเงินเป็นล้านได้
หมายถึงว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการจะติดตั้ง solar rooftop บนหลังคาเนี่ยแทนที่จะควักเงินหลักแสนหลายๆแสนเนี่ยมาติดตั้งทีเดียวแต่ว่ามีนวัตกรรมทางการเงินที่ SPCG ร่วมกับธนาคารกรุงไทย
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และเป็นธนาคารเดียวนะคะ ที่ให้กู้แบบที่เขาเรียกว่าเงินกู้ส่วนบุคคล ไม่มีการค้ำประกันนะคะ ไม่ต้องไปจำนองจำนำอะไรเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือดอกเบี้ยถูกเพียง 8.88% นะคะ แล้วก็ผ่อนไปโดยใช้เงินของการขายไฟไป แล้วก็ไปผ่อนให้กับธนาคารกรุงไทย 8 ปีเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจ่ายเพียงหลักหมื่นนะคะ เพื่อที่ใน 25 ปีข้างหน้าจาก 75,000 เนี่ยก็จะสามารถทำเงินหลักล้านให้กับเจ้าของเงินได้เลย
ค่ะคือวางเงินดาวแล้วก็เงินที่ขายไฟได้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็เอามาผ่อนกับธนาคาร
ถูกต้องค่ะ
กี่ปีคืนทุนคะ
ไม่เกิน 8 ปีค่ะ เอาเงินที่เราได้จากการขายไฟไปผ่อนใช่ไหมคะ หลังจากนั้นปีที่ 9 ไปถึงปีที่ 25 เนี่ย รัฐบาลก็ยังรับซื้ออยู่เพราะท่านมีสัญญาขายไฟ ณ ปีที่ 25 เนี่ย ระบบยังทำงานอยู่ถึง 80% นะคะ
ถ้ามองแบบนี้เนี่ยวิธีการเลือกเทคโนโลยีก็สำคัญ
ต้องเลือกอุปกรณ์ที่เรามีความมั่นใจว่าอันที่ 1 25 ปีนี้ยังอยู่กับเรา เรามีความมั่นใจสูงสุดนะคะ เราเลือกของญี่ปุ่นของบริษัทเคียวเซราคอร์ปอเรชั่น เพราะว่าเขามีประวัติการผลิตมากว่า 35 ปี แล้วมีความเข้มแข็งทางการเงินสูงมากนะคะ อายุบริษัทเขากว่า 100 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่าอีก 25 ปีเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับเรา
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยเราจับมือกับทางนอกจากกรุงไทยมาให้สินเชื่อแล้วเนี่ยยังจับมือร่วมกับโฮมโปรด้วยใช่ไหม
เรากับโฮมโปรเป็นพันธมิตรกันนะคะ คือสืบเนื่องกับระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไม่จำกัดแต่เฉพาะในกรุงเทพ ดังนั้นเนี่ยโฮมโปรมีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะคะ เราก็เลยเลือกจับมือพัฒนาการตลาดเพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสใช้ระบบ Solar Roof อย่างทั่วถึงนะคะ ทั้ง 77 จังหวัด ช่วงนี้เนี่ยที่รัฐบาลกำลังรับซื้อไฟถึง 6.85 บาทต่อหน่วยเนี่ยแล้วมีระยะเวลาสิ้นสุดเพียง 30 มิถุนายนเนี่ยนะคะวันนี้เราก็เลยจับมือกับ Home Pro เพื่อให้โอกาสกับลูกค้าของ Home Pro เนี่ยมีสิทธิพิเศษมากกว่าลูกค้าอื่นๆ
ถ้าจะสรุปประเด็นเนี่ยก็คือจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปีนี้นะคะที่ทางภาครัฐเนี่ยเปิดรับซื้อไฟฟ้า Solar Roof นะคะจากประชาชนหน่วยละ 6 บาท 85 สตางค์
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าดูตัวเลขต่อหน่วยแบบนี้แล้วเนี่ยติดตั้งลงทุนติดตั้งเพื่อขายไฟคืนให้รัฐเนี่ยดูคุ้มค่ากว่าเยอะเลย
อ๋อแน่นอนค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราจ่ายเนี่ย4 บาท แต่ตอนนี้เราขาย6บาท85ซื้อก็ส่วนซื้อขายก็ส่วนขายไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นระบบมีมิเตอร์แยกเท่ากับว่าในบ้านของท่านเนี่ยจะมีมิเตอร์2ตัว ถ้าท่านติดเพื่อขายนะคะ ก็คือมิเตอร์ตัวหนึ่งคือขายไฟอย่างเดียวเลย อีกมิเตอร์หนึ่งก็คือซื้อมาอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีรายได้ของท่านคงที่เลย
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าฟังดร.วดีบอกแบบนี้แล้วลงทุนหลักหมื่นได้เงินล้านก็หมายถึงว่าเอาหลักหมื่นเนี่ยมาเป็นเงินดาวนะแล้วรายได้จากการขายไฟเนี่ยก็เอามาผ่อนจ่ายทุกเดือนทุกเดือนก็คือผ่อนค่าแผงบนหลังคานี่แหละนะเอาเงินของเขาเองที่เขาทำเงินได้ไปผ่อนค่าแผงบนหลังคานะคะแล้วก็8 ปีคืนทุนแล้วบ้านดร.วันดีได้ติดตั้งบนหลังคาด้วยแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อติดหมดเลยค่ะทุกหลังเลยค่ะ
<laughs> แล้วขายไฟได้เดือนเท่าไหร่คะ
ที่ตอนเดิมที่ติดเนี่ยเพราะพื้นที่จำกัดนะคะก็ติดประมาณ 3.5 นะคะเดือนหนึ่งก็ขายไฟได้ประมาณ 3,000 4,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะเชื่อมั่นมากเพราะว่าได้ขายไฟมาร่วมปีแล้วนะคะ
ค่ะก็คือที่บ้านดร.วันดีเองก็ติดตั้ง solar rooftop แล้วก็ขายไฟได้เงินคืนจากรัฐทุกๆเดือนอยู่แล้วด้วย
น่าภาคภูมิใจมากเลยค่ะในฐานะเป็นประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสทำสัญญากับรัฐนะคะแล้วก็สัญญานี้มีอายุตั้ง 25 ปีนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าคือเช็คทุกเดือนเนี่ยมาถึงมือเรานะคะเงินถึงมือเราทุกเดือนเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะพูดง่ายๆว่าบริหารจัดการการลงทุนนะคะ
เห็นภาพการลงทุนที่ชัดเจนมากขึ้น 8 ปีคืนทุนนะคะแต่ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคะการเลือกเทคโนโลยีนะคะที่ให้กระแสไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพนะคะนั่นคืออีกประเด็นที่ต้องคิดด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะร่วมค้นหาพลังงานทางเลือกโดย
ปตท.